ก็สวัสดีนะนักตกปลานะครับ วันนี้ก็ออกหมายเหมือนเดิมครับ ทะเลบัวแดงกุมภวาปีนะครับ วันนี้อากาศดีครับผมมีลมนิดนึงครับลมเอื่อยๆ ครับเดี๋ยว เรามาลองดูกันอีกทีครับผม อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็คัน tomana black pearl ครับ ตัวนี้จะเป็น weight 15-30 ครับผม7 ฟุต 3ครับ รอกชิลลอนครับ PE 4.0 ครับ แล้วก็สายหน้า ฟลูโรคาร์บอนจาก G-Max ครับผม อีกคันก็จะเป็น Tomana black pearl เหมือนกันครับ 12-25 ครับผม ตอนนี้ก็7 ฟุต 3ครับ PE 4 เหมือนกันครับผม เนี่ยครับ สายที่ใช้ครับผม ฟลูโรคาร์บอนจาก G-Max ครับ 50 ปอนด์ครับ นี่ 4.0 จาก G-Max เหมือนกันครับ ครับในภาพมา โอเคครับ เดี๋ยว หาตัวกันก่อน
เป็นป้าเลยนะ บัวป้านเขาผูก แก่มาก มันลอย ปลาน้อยนะ
ขึ้นแต่เอาเนาะ น่าโดนมากเลยครับ ลองดูหลุมนี้ครับ อุ้ย อยู่แล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วครับ โอ้ เสยข้าง เกี่ยวคางครับ จังได๋พวก
เปิดที่เปิดถูกที่เปิดที่ข้างหน้าเนี่ย
ได้อยู่บ่กิปเปอร์
เกาะมันเกาะเตกมันเกาะปากนะแต่ว่าเกาะเตกข้างคือ
โอ้ โอ้สวิงก็ไม่เอามาครับ
ยอมละยอมละ อาปาก อ่า
ยอมหรือยัง ยอมหรือยัง
เกี่ยวเลย ว่าหลุมนี่คิดว่าสิมีอยู่ ถ้าบางกันมาตีมันบ่ขยับ ตีไปแนวกับเต้านะ
นี่เลยครับปลาป่า ตัวที่สวยเลยครับผม2 โล 3 โลได้ครับตอนนี้ ปลาป่าครับผม สายหน้าฟูโรคาร์บอนจาก G-Max นะครับ50 ปอนด์แล้วก็สายหลัก PE 4.0 จาก G-Max ครับ แล้วก็คัน Tomana black pearl นะครับตัวนี้ 12-25 ครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้ก็เป็นบัตเบรกจาก KingFrog นะครับ โอเคครับผมตามตัวต่อไปครับ